ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัวผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวธีระดา ทับกระโทก ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านละกอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมา เขตสอง เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภูมิลำเนา จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ประวัติการเข้ารับราชการ เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ตำแหน่งเลขที่ หนึ่งหกศูนย์แปดหก โรงเรียนบ้านละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น อนุบาลปีที่สอง สอนระดับประถมวัย สอนในรูปแบบบูรณาการการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ และมีพัฒนาการ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งสามารถยืดหยุ่นให้มีความเหมาะสมและสอดคล้อง กับหลักสูตรปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น หก กิจกรรมหลัก ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ สาม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษ งานพัฒนาหลักสูตรประถมวัย หัวหน้าวิชาการระดับปฐมวัย ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระวันศุกร์ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ การประเมินด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในการยอมรับตนเอง และถือปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียน มีมารยาท ประพฤติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้าเข้าร่วมงานประเพณีต่างๆของชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ปฏิบัติงานราชการอย่างเต็มที่ มีความเสียสละ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น การฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันทักษะทางวิชาการ การเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ หรืองานกีฬาสีเป็นต้น มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น อดทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ตามหลักศาสนา กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน การเรียนการสอนโดยใช้หลักนิติธรรม นักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีพตามแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีพ การทำงานให้กับนักเรียน เก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู สนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริมในวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น พัฒนานักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีในการเป็นครู ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือนและไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ และสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการศึกษาอยู่เสมอ การประเมินด้านที่สอง ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน การมุ่งผลสัมฤทธิ์ นางสาวธีระดา ทับกระโทก มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร การใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน การบริการที่ดี ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดต่อประสานงานผู้ปกครอง แจ้งข่าวสารนักเรียนและโรงเรียน การพัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรมสัมมนาทุกครั้งที่มีโอกาส ศึกษาต่อระดับปริญญาโท เข้ารับการนิเทศการสอน และเข้าร่วมประชุมกับทางโรงเรียนทุกครั้ง การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ การออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอน วัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการผลิตสื่อ พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม การพัฒนาผู้เรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น นำนักเรียนเข้าร่วมถวายกระทง นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมเวียนเทียนวันมาฆบูชา เป็นต้น ปลูกฝังนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น นั่งสมาธิ การเดินจงกรมในกิจกรรมวันพระเป็นต้น การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และจากความทุ่มเท มุ่งมั่น ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ผู้เข้ารับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาตนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ